ครับผมนี่คือช่องทางติดตามของผมเนาะคือเป็น Facebook หลักนะครับที่ใช้งานนะครับ ชื่อบังวุดภูเก็ตชีวิตตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเพจของผมเนาะเพจ Bw Phuket นะครับนี่ก็คือเพจของผม นะ
ครับผมเสร็จจากส่งของครับวันนี้ก็แวะมาดูเรือหน่อยครับเรือทดสอบไม่แวะไม่ได้มาดูบอกเลยว่าเป็นเดือนแล้วนะนี่ผมก็เลยมาวนน้ำมาบ้วนน้ำหน่อยนะมาชิมน้ำจืดหน่อย ซึ่งตอนนี้ก็เลยมาเช็คน้ำมันครับก็คือเที่ยวล่าสุดที่ผมออกไปนะครับนี่เป็นใช้ของการมินเนาะ ก็คือมันจะมีตัวมาตราวัดเช็คนะครับผมใช้ไปทั้งหมดระยะทางนะครับ เที่ยวที่ผ่านมานะครับ135ไมล์นะครับ135ไมล์ ใช้น้ำมันในถังวัดแล้วประมาณ120กว่าลิตรซึ่งเราใช้เป็นยามาฮ่าตัวใหม่ ยามาฮ่าตัวนี้นะครับก็คือมันจะเป็นยามาฮ่าตัวร้อยถ้าร้อยแต่ก่อนนะมันจะเป็นร้อยหัวฉีดร้อยคาบูแต่ตัวนี้ผมเป็น commercial แล้วก็ได้เป็นตัวแรกในไทยด้วยนะจากบริษัทวัชระมารีนที่เขาสปอนเซอร์มาช่วยเนาะก็ได้เป็นตัวนี้มานะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ออกเองด้วยนะผมเพราะว่าทุกอย่างมีต้นทุนผมเข้าใจตรงนี้ผมก็ออกเองด้วยครับครับเป็นหัวฉีดนี่ครับใช้ความเร็วนะครับก็คือระยะทางทั้งหมด135ไมล์น้ำมัน120ลิตร safe ไหมต้องถามกับผู้ที่ใช้เรือลักษณะในประเภทนี้มานานแล้วเนาะซึ่งผมเองเพิ่งมาใช้เรือที่มีความเร็วเพิ่งมาใช้ในระยะนี้เอง นะครับความเร็วเดินทางสูงสุดที่วิ่งในทริปนั้นก็คือ28 นอตนะครับ เวลาหยุดพัก12ชั่วโมงเวลาเคลื่อนที่32ชั่วโมงนะครับเวลารวมคือ45ชั่วโมงนะครับความเร็วเฉลี่ย อยู่ที่ 4.8 นอตนะครับ ซึ่งทีนี้ผมก็พยายามไล่รอบนะครับเดี๋ยวมาลองดูเรดาร์ด้วยนะครับ เพราะว่าจอดไว้นะครับคือในตอนนี้ลำนี้ผมตามที่ผมลงคลิปมาก่อนแล้ววันสองวันนี้คือเรื่องของเรดาร์เนื่องจากพื้นที่หลังคาไม่พอนะครับ เนี่ยมันได้แค่2ลูกนะครับมันได้แค่2ลูก ก็เลยเดี๋ยวลอง run ของการมินดูก่อนนะ เดี๋ยวต่อ run เรื่องของการมินก่อนเนาะ การมิน run เรดาร์ดูก่อนเพราะว่าจอดไว้นานดูระบบสายไฟ ก่อนออกทุกครั้งสำคัญนะทุกท่านก็คือสำคัญเราต้องเช็คอุปกรณ์ก่อนออกเรือเพราะเราเดินทางไปแล้วถ้าเกิดเรายังไม่เช็คอ่ะมันผมว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเราแยกยากเนาะ อันนี้ฝนนะครับอยู่ในนอกเขตนี่2กิโลนอกวงนี้คือนอก2กิโล ทางขวาตัวนี้ผมมีกำหนดล็อกเป้าก็อยู่ทางนี้นะคือก้อนนั้น นะครับ เดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อนเพราะ2ตัวนี้ผมถือว่ามันใช้ไฟเยอะเนาะ นี่พาลูกไปด้วยเพราะช่วงนี้ไม่อยากให้ลูกไปไหนเลยเพราะว่าน้องภูเก็ตช่วงนี้ก็ต้องระวังต้องป้องกันตัวเองต้องป้องกันครอบครัวของเราเนาะ ระวังนะเบ็ดเล่เบ็ดได้โหลเดี๋ยวเบ็ดป้าไปเดี๋ยวเบ็ดเกี่ยวตีน เบียนจีอันนี้เป็นฮาโล20นะครับ ก็พยายามทำเป็นห้องทดสอบเคลื่อนที่นะครับพยายามทำลงหลากหลายย่อหลากหลายตัวอย่างแล้วพวกหัวซาวเดอร์นี่ผมใช้ทั้งหมดเรมารีนที่ผมยังไม่ได้ขายหรือทำตลาดก็ตามผมยังมีหัวรองอยู่ถึงปัจจุบันซึ่งถามว่าบางผมจะมาทำตลาดตอนไหนเรมารีนผมยังไม่มีคำตอบ ด้วยเรื่องที่ผมไปทดสอบและเจอมาผมยังไม่มีคำตอบตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อในอนาคต นะครับอันนี้สัญญาณนะครับขวาดแล้วนะครับ นี่คือลักของ BNG นะครับ ระยะซูมที่ซึ่งจริงๆแล้วถ้าไตเรือเขาจะใช้เป็นลักษณะของหน่วยเป็นไมล์เนาะแต่ผมไม่ค่อยถนัดผมชอบถนัดเรื่องของเมตรบนบกผมเลยตั้งเป็น4 กิโลเมตร4ก็คือ 4,000 เมตรรอบลำเรือเราคือในเส้นวงเขียวนี้คือลักษณะของ 4,000 เมตรทั้งหมดนะครับเอาลดหน่อย3นะครับ2อันนี้คือกลุ่ม ก้อนพายุฝนด้านหน้าเรือทางซ้ายมีอยู่นิดนึงระยะ2 กิโลเมตรเป็นก้อนนั้นนะครับ2นิดๆนะครับก็ไม่มีอันนี้ก็จะเป็นของพวกซิมราดนะครับผมจะมีหมดทั้งหมดทุกหัวสัญญาณ sounder นะครับนี่ครับรบมันจะเป็นเรือทดสอบที่รุงรังมากทุกลำนะผมว่ามันก็เป็นส่วนตัวผมถือว่ามันปกติผมก็ไม่รู้ว่าจะทำให้มันเรียบร้อยนะเพราะว่าบางทีลองบริษัทส่งนู้นมาบ้างโรงงานส่งนี้มาบ้างทางผู้ใหญ่บอกว่าโรงงานอยากให้ลองมาผมว่าเอามาเลยเพราะผมชอบอยู่แล้วเนาะก็นี่ลักษณะสายไฟด้านหลังเนี่ยครับโอ้โหระบบ 2,000 นี่เป็นก้อนเลยถามว่าดีไหมอย่างนี้บอกได้เลยครับหนึ่งเมื่อมันเป็นขดมันคือ L มันมีการกวนทุกอย่างแน่นอนนะครับบอกเลย ซึ่งจริงๆแล้วใช้งานไม่แนะนำให้เป็นลักษณะรุงรังแบบนี้เนาะแต่ผมมาต้องถอดเข้าถอดออกผมเลยไม่อยากจะเก็บให้มันเรียบร้อยพอเก็บปั๊บอ๋อถึงเวลาผมต้องถอดออกอีกมันโอ้โหวุ่นวายเลยทีนี้ อันนี้ก็คือตั้งใจแล้วเรื่องของการตกปลาน้ำลึกเพราะปีนี้นะครับก็จะมีการเรื่องของตกปลาน้ำลึกที่มีกระแสค่อนข้างดีเนื่องจากเรื่องของการที่เรามี อุปกรณ์ที่ดีขึ้นนะครับผ่อนหนักเป็นเบา จากรอกไฟฟ้าต้องหมุนจากที่หมุนมือน้ำหนักตะกั่ว2 กิโล 3 กิโลสาย handline 4-5 กิโล เรามาใช้รถไฟฟ้าก็เลยเรื่องทำข้อมูลนะครับเพราะปลาน้ำตื้นหลายๆท่านก็ตกกันมาเยอะมากแม้กระทั่งผมก็ตามแต่ตัวผมการตกปลาน้ำลึกถึงยังเป็นใหม่ซึ่งผมก็ได้ข้อมูลจากของเรืออาชีพมาก็ตามแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นซัมยังนี้ผมได้ข้อมูลจากน้าจิมชาโดมาซึ่งน้าจิมชาโดเขาก็ได้มาจากของหลายๆที่นะครับนี่บอกเลยว่าหมดอัลบั้มนูตเลย ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ผมบอกได้เลยออกตัวไว้หนักๆเลยว่าผมไม่สามารถให้ใครได้เพราะหนึ่ง น้าจิมยังประกอบอาชีพตรงนี้อยู่ครับหมายเหล่านี้หลุดไม่ได้นะผมไม่ได้ให้ใครเลยเด็ดๆนี่ต้องขอเลยว่าผมไม่ได้ให้ใครเนาะ แล้วก็หมายที่มาจากเรือนาเป้ก็ตามตัวนี้ผมได้มือสองมานะเพราะผมชอบของอัลฟาแมป สายที่ชอบผมมีเป้าหมายเลยว่าทำไมผมชอบอัลฟาแมปผมชอบอัลฟาแมปนะครับ นี่ครับก็จะมีหมายเหล่านี้อันนี้ให้ไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่งน้าจิมเขายังประกอบอาชีพตรงนี้อยู่ ซึ่งผมไม่เคยให้ใครมาก่อนแล้วก็ไม่ตั้งใจว่าจะให้ด้วยนะเพราะว่าหนึ่งน้าจิม ซึ่งหมายที่ผมมีอันนี้หมายที่ผมมีผมก็ แบ่งปันได้อยู่แล้วกับหมายที่ได้รับอนุญาตแต่หมายเหล่านี้ไม่ได้รับอนุญาตผมก็จะไม่ให้ใครเด็ดขาดต้องขอไปเนาะอันไหนให้ได้ผมให้อันไหนให้ไม่ได้ก็เนาะขอไปหนึ่งอันนี้ก็มาจากของเรืออาชีพของน้าเป้แล้วก็น้าเป้ก็เก็บมาตลอดที่เขาทำงานมาทำเรือ ตกปลาอาชีพมาก็ตามเขาก็เก็บข้อมูลหลากหลายไว้ แต่ตั้งใจปีนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเรื่องของหัวสัญญาณในเรือ ในท้องเรือที่ผมเจาะไว้แล้วมันก็จะมีหัวลักษณะ 1,200 1 กิโลมีอยู่แล้วเอมาบ้างนะครับของตัวอื่นบ้างแล้วก็หัวที่ส่งมาแล้วอีก2หัว นะครับส่งมาแล้วแต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้ทำครับ แล้วก็เนี่ยคือหนึ่งข้อมูลต่างๆที่ผมจะทำให้คือหนึ่งเอาเรื่องของ ความเหมาะสมเพราะแต่ละบอกได้เลยว่าเอกลักษณ์นะครับทุกยี่ห้อผมใช้คำว่าดีทุกอย่างนะครับแต่ความโดดเด่นต้องตาในแต่ละแบรนด์ในแต่ละท่านมองแล้วฉันรู้สึกว่าชอบยี่ห้อนี้ฉันรู้สึกว่าชอบแบบนี้ฉันรู้สึกว่าต้องการเทคโนโลยีจากตัวนี้นั่นคือการสิ่งที่ผมมาทำข้อมูลให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้เลือกว่าในการจ่ายของท่านนั้นจ่ายให้กับตัวไหนที่เหมาะที่สุด นะครับเดี๋ยวผมจะรันบ้วนน้ำสักพักนะครับพาลูกมาด้วย นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเนาะมาเข้ามาเช็คตอนนี้เรือก็ได้อนุเคราะห์ของทางสำนักชาโดนะเป็นพื้นที่ของชาโดเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับตรงนี้ผมก็ได้อนุเคราะห์ทางนาเล็กมาไว้เรือเดี๋ยวแต่ตอนนี้นาเล็กก็จะสร้างโครงการต่อเดี๋ยวอาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่หนึ่งตอนนี้นาเล็กก็จะทำสร้างโครงการอื่นต่อนะครับนี่ก็เป็นสวนช่วงยามว่างๆนาเล็กก็เข้าสวนนะครับเข้าสวนมาเลยหญ้ามาเลยใบกล้วยครับสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับ